บางคนเลี้ยงหมาเพราะมันซื่อสัตย์ บางคนเลี้ยงแมวเพราะมันน่ารัก แต่สัตว์พวกนี้แค่เห็นก็ขนลุก แล้วใครกันที่กล้าเลี้ยงมัน นี่คือ 5 สัตว์สุดประหลาดที่ไม่น่าเลี้ยง แต่มีคนเลี้ยงจริง 1. ปลิงบำบัด Medicinal Leech มีคนเลี้ยงปลิงไว้ในโหลน้ำเพื่อใช้ศึกษาการดูดซับของเหลวในร่างกายเพื่อการแพทย์ ถึงจะฟังดูน่าทึ่ง แต่หลายคนก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้มันอยู่ดี เพราะธรรมชาติของมันคือการดูดซับสารอาหารจากผิวหนังสิ่งมีชีวิตอื่น 2. แมลงสาบมาดากัสการ์ ตัวใหญ่เกือบ 7 เซนติเมตร และสามารถส่งเสียงฟู่ฟู่เหมือนงู บางคนเลี้ยงไว้เป็นสัตว์โชว์ ถึงขั้นอาบน้ำให้มันด้วย แต่ถามจริง จะมีใครกินข้าวลงไหม ถ้ามันเดินผ่านจาน 3. กิ้งกือยักษ์แอฟริกา ตัวมันยาวได้เกือบเท่านิ้วแขน เดินช้าๆ พร้อมขานับร้อย คนเลี้ยงบอกว่าน่ารักและไม่กัด แต่ถ้าคิดภาพว่ามันไต่ขึ้นขา ก็คงต้องพูดต่อแล้วครับ 4. แมงมุมแม่ม่ายดำ สัตว์ชนิดนี้มีพิษที่ทนพลังมาก แต่ก็มีนักสะสมบางกลุ่มเลี้ยงไว้เพื่อศึกษาพฤติกรรมของมันในตู้ใส ปกติจะไม่ดุร้ายหากไม่ถูกรบกวน แต่ความรู้สึกเวลาเผลอเปิดฝากล่องผิดนี่ คงทำหัวใจเต้นแรงแน่ 5. เห็บ ใช่ครับ เห็บจริง ๆ มีคนในญี่ปุ่นเคยทดลองเลี้ยงไว้เพื่อศึกษาวงจรชีวิตของมัน แม้มันเป็นสัตว์ขนาดเล็ก แต่ถือเป็นพาหะของโรคในสัตว์เลี้ยงได้ จึงควรอยู่ในมือผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น คำถามคือ นี่เรียกว่าสัตว์เลี้ยง หรือสิ่งมีชีวิตที่เลี้ยงเรากันแน่ โลกนี้เต็มไปด้วยคนแปลก และสัตว์ที่แปลกกว่า แต่ถ้าคุณคิดจะเลี้ยงอะไร อย่าลืมว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่อยู่ในบ้านจะกลายเป็นเพื่อนของเราได้เสมอไป